พวกเรากลุ่ม 6 สาระการเรียนรู้ที่ 2 การวัดและเรขาคณิต เรื่องการออกแบบการจัดการเรียนรู้ The Social Family of Model ค่ะ ดิฉัน นางสาวปาริฉัตรจินราช รหัสนิสิต 61206948 รับบทเป็นคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวทัศนก ฤทธิ์รันคำ รหัสนิสิต 61206870 รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวชนัญญามโนวร รหัสนิสิต 61202821 ค่ะ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนพรแก้วสิริพันธ์ รหัสนิสิต 61202663 ค่ะ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราเนี่ยจะสอนเรื่องรูปเรขาคณิตสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รูปเรขาคณิตที่คุณครูนะคะได้เตรียมมาเนี่ยมาดูกันนะคะนักเรียนว่าจะเป็นยังไง ลักษณะของรูปเรขาคณิตที่นักเรียนเนี่ยรู้จักในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะไหนทัศนกลองยกตัวอย่างมาสิคะ
รูปวงกลมได้ไหมคะ
ได้ค่ะแล้วกันตพรล่ะคะลองยกตัวอย่างรูปเรขาคณิตในชีวิตประจำวัน
ห้าเหลี่ยมค่ะ
ห้าเหลี่ยมแล้วชนัญญาไหนชนัญญารู้จักรูปอะไรบ้างคะ
รูปสี่เหลี่ยมค่ะ
แสดงว่าเด็กทุกคนเนี่ยพอจะรู้จักรูปคร่าวๆแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำรูปทั้งหมด 6 รูปให้นักเรียนรู้จักกันนะคะมาที่รูปที่ 1 กันเลย อันนี้น่าจะพอรู้จักกันแล้วนี่คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะมี 3 ด้าน 3 มุม อันนี้คือด้านนะคะ และก็อันนี้คือมุม ไหนทัศนกลองนับให้เพื่อนดูสิคะว่ามี 3 ด้านจริงหรือเปล่า มานับกับครูมา
ค่ะ นี่ด้านที่
1
1 2
ค่ะ
3ค่ะ
แล้วมีมุม 3 มุมจริงหรือเปล่านะมานับกับครูเร็วทัศนก
1
1
2แล้วก็ 3ค่ะ
ค่ะ นะคะ นี่คือรูปสามเหลี่ยมจะมี 3 ท่าน 3 มุมอย่างที่ทัศนกนับเลยนะคะ รูปที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมมี 4 ด้าน 4 มุม เรามาดูกันซิว่า 4 ด้าน 4 มุมจริงหรือเปล่า งั้นครูให้กันตพรนะคะมานับรูปกับครูดีกว่าอ่ะมานับด้านกับครูนี่ด้านที่เท่าไหร่กันตพร
หนึ่ง
ด้านที่ 1 2
ค่ะ สอง
3
3แล้วก็ 4ค่ะ
4 เอาแล้วรูปนี้มีสี่มุมจริงไหมอ่ะลองนับดูสิ 1
มุมที่1 2 3แล้วก็4ค่ะ
เก่งมากค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีสี่ด้านสี่มุมตามที่กันตพรนับเลยนะคะเรามาดูรูปที่3กันค่ะ รูปที่3เนี่ยเป็นรูปห้าเหลี่ยม เขาบอกว่ารูปห้าเหลี่ยมนะคะ จะมีทั้งหมด5ด้าน5มุม มันจะจริงหรือเปล่า จะ5ด้าน5มุมจริงหรือเปล่า งั้นครูให้ชนัญญานะคะ นับกับครูชนัญญานับด้านให้ครูหน่อยค่ะ
1 2 3 4 5
แล้วมุมมีกี่มุมเอ่ย ชนัญญานับให้ครูหน่อย
1
1
2 3 4 5
เห็นไหมคะนักเรียนทุกคน รูปห้าเหลี่ยมเนี่ยก็จะมี5ด้าน5มุมเหมือนที่ชนัญญานับเลย เก่งมากค่ะ รูปที่4นะคะ เป็นรูปหกเหลี่ยม มีทั้งหมด6ด้าน6มุม นี่นะคะ มี6ด้าน6มุม 6ด้าน6มุมจริงหรือเปล่า งั้นคราวนี้ให้ทัศนกลองมานับให้เพื่อนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะทัศนกนับให้ครูหน่อย
1 2 3 4 5 6ค่ะ
มี6ด้านนะคะ แล้ว6มุมจริงหรือเปล่า นับซิ
1 2 3 4 5 6ค่ะ
ค่ะ แสดงว่ารูปหกเหลี่ยมเนี่ยก็จะมี6ด้าน6มุม นะคะ รูปต่อไปเป็นรูปวงรี รูปวงรีนะคะ จะมีความแตกต่างจากรูปทุกรูปที่เราพูดกันนะคะ ก็คือรูปวงรีเนี่ยจะไม่มีมุมไม่มีด้านเลย โดยคำนิยามของรูปวงรีนะคะ ก็คือจะมีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากันค่ะ ลักษณะแบบนี้คือรูปวงรีนะคะ รูปที่6นะคะ คือรูปวงกลม รูปวงกลมเนี่ยก็จะคล้ายกับรูปวงรีค่ะ แต่ว่ารูปวงกลมเนี่ย ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเนี่ยจะเป็นระยะห่างที่เท่ากันนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่ตอบคุณครูได้ครบหมดเลย งั้นเรามาเล่นกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมที่คุณครูนะคะ ก็คือที่คุณครูจะเล่นก็คือเป็นกิจกรรมฉันคือใครค่ะ คือคุณครูเนี่ย จะ อธิบายลักษณะของรูปทรงต่างๆนะคะ มาให้นักเรียนเดากันว่าเป็นรูปอะไร คือคุณครูเนี่ยจะอธิบายนะคะว่าลักษณะของรูปแต่ละรูปเนี่ยเป็นยังไง แล้วถ้าคุณครูพูดว่าฉันคือใคร นักเรียนก็ตอบนะคะว่าคือรูปอะไร โดยนักเรียนก็ตอบไปนะคะว่าจะเป็นรูป A รูป B รูป C รูป D หรือว่ารูป E หรือว่ารูป F นะคะ เรามาลองเล่นกันนะคะทุกคน มีด้าน3ด้าน มีมุม3มุม ฉันคือใคร
อืมสามเหลี่ยมค่ะ
รูปอะไรดีคะ
สามเหลี่ยมค่ะ
A B C D E หรือ F คะ
รูป C ค่ะ
ซี
ดีค่ะ
เก่งมากค่ะ นี่คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วมีด้าน6ด้าน มีมุม6มุม ฉันคือใคร
รูป D ค่ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
รูป D นะคะ แต่คุณครูคลิกผิดเป็นรูป B นะคะ มีเส้นโค้งเป็นวงรี โดยห่างจากจุดศูนย์กลางไม่เท่ากัน ฉันคือใคร
รูป B ค่ะ
บีค่ะ
รูปบีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนักเรียน นี่คือรูปวงรีนะคะ
เอ
แล้วมีด้าน4ด้าน มีมุม4มุม ฉันคือใคร รูปอะไรดีคะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
รูป E ค่ะ
รูปบีค่ะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
ไหนลองคลิกที่รูป E ซิใช่หรือเปล่าเนาะ
เย้
ถูกต้องค่ะทุกคน แล้ว
เอ
มีเส้นโค้งเป็นวงกลมและมีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางที่เท่ากัน ฉันคือใคร
วงกลมค่ะ
E ค่ะ
วงกลม ค่ะ
งั้นเราลองมากดที่รูป B กันเนาะ ใช่หรือเปล่า
เย้
เก่งมากค่ะ มีด้าน5ด้าน มีมุม5มุม ฉันคือใคร รูปอะไรดีคะนักเรียน
รูป C ค่ะ
รูปซีค่ะ
ดีค่ะห้าเหลี่ยมค่ะ
งั้นเราลองกดรูป C กันเนาะ
เย้
ถูกต้องค่ะจบเกมกันแล้ว แสดงว่านักเรียนทุกคนเนี่ยพอจะเข้าใจที่คุณครูสอนแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือกิจกรรมฉันคือใครนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนมาเล่นด้วยกันค่ะ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมแทนแกรมค่ะ นักเรียนรู้จักแทนแกรมหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่
ไม่รู้
รู้จักเลยค่ะ
รู้จักค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักแทนแกรมนะคะ แทนแกรมนะคะก็คือการที่เราเนี่ยเอารูปทรงต่างๆเนี่ยมาประกอบกันเป็นรูปภาพค่ะ ก็เหมือนที่รูปทรงที่คุณครูแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี 6 รูปทรงก็จะเป็นวงกลม วงรี สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะคะ ก็คือการที่เรานำรูปทรงทั้ง 6 รูปเนี่ย มาต่อกันเป็นรูปภาพค่ะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าแทนแกรมนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแทนแกรมให้นักเรียนดูสักหนึ่งรูปนะคะ เอารูปไหนดีเนาะเอารูปนี้ละกันนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีรูปสามเหลี่ยม เอ๊ะมีสามเหลี่ยมกี่อันเนี่ยกันตพรช่วยนับหน่อยค่ะ สามเหลี่ยมมีกี่อันเนาะ 1 2
สอง
3
สาม สี
4
่
5
ห้า
สามเหลี่ยมมีกี่รูปคะกันตพร
มีทั้งหมด ห้าค่ะครู
อ่าน ทัศนคะสี่เหลี่ยมมีกี่รูปคะ
มีสองรูปค่ะ
เก่งมากค่ะ แสดงว่าตอนนี้นะคะเรามีสามเหลี่ยมทั้งหมด 5 รูป ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยเรามีทั้งหมด 2 รูป เราต้องนำรูปทั้งหมดนะคะ มาประกอบเป็นรูปภาพค่ะ เอาประกอบยังไงเนี่ย คุณครูจะลองเอาวางดูนะคะ อีกเราจะประกอบแบบนี้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ได้หรือเปล่านักเรียนคะ
มันอยู่ตรงหางค่ะครู
ตรงหาง หางอยู่ตรงนี้ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลื่อนไปอีกค่ะ
ถูกต้องค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ
นั่นค่ะ
พอเราเอามาวางไว้ตรงล็อกนะคะ ก็จะเป็นหางเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วอันนี้อยู่ไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะข้างบนค่ะคุณครู
อยู่ตรงนี้ละมั้งใช่เลย เก่งมากค่ะ และสีเขียวล่ะ ครูว่าต้องอย่างนี้แน่เลย เป็นทรง ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช
ใช่ค่ะ
่
ไม่ใช่ค่ะ
สีเขียวอยู่ตรงไหนดีคะนักเรียน
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างค่ะ
ตรงนี้เนาะ งั้นเหลือ2รูปครูว่าต้องเรียงแบบนี้แน่เลย ใช่ไหมเป็นหู
ไม่ใช่ ค่ะ
สลับกันค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เอาต้องทำยังไงคะ
สลับที่กันค่ะ
สลับกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณครูลองสลับที่กันเนาะ โอ้ย ถูกไหมเนี่ย เสร็จแล้ว แล้วพอคุณครูต่อแล้วเนี่ยเป็นรูปอะไรคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย
รูปแมวค่ะ
จิ้งจกไหม
รูปแมวค่ะ
แมวค่ะ
เป็นรูปแมวเหรอ โอเค เก่งมาก อันนี้ก็คือหูของมันนะคะ นี่ก็เป็นตัวเนาะ อันนี้ก็เป็นหาง นี่ก็เป็นหัว เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ ต่อรูปแทนแกรมเนี่ยเหมือนคุณครู มาเล่นเกมด้วยกันเนาะ รายละเอียดของกิจกรรมก็คือคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสร้างรูปเรขาคณิตที่กำหนดตามจินตนาการของนักเรียน นักเรียนจะสร้างเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นกลุ่มเนาะ เรายังไม่ได้แบ่งกลุ่มกันเลย งั้นเรามาแบ่งกลุ่มกันดีกว่านะคะนักเรียน ห้องของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนเอ่ย
9 คนค่ะคุณครู
คุณครูได้ทำตารางมาแล้วนะคะเป็นวงล้อมหาสนุก เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะจัดกลุ่มทั้งหมด 3 กลุ่ม แล้วก็กลุ่มละ 3 คนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย แต่ละกลุ่มช่วยกันต่อแทนแกรมนะคะ กลุ่มแรกเป็นใครเอ่ย กลุ่มแรกเป็นกันทพร กันทพรอยู่กลุ่มแรกนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกสมาชิกกลุ่มแรกคือกันทพรแล้วก็ใครอีกเอ่ย การดา การดากับกันทพรอยู่กลุ่มที่1นะคะ อีกคนนึงคนสุดท้ายใครดี คนสุดท้ายนะคะคือชาติชาย กลุ่มแรกมีใครบ้างคะ มีกันทพร
มีกันท กันดาค่ะ
กันทพร กันดา แล้วก็ชาติชายนะคะ ต่อไปกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่2เป็นชนัญญานะคะ ชนัญญาจะได้อยู่กับใครเอ่ย ชนัญญาอยู่กับสมศรีนะคะ ใครจะเป็นคนสุดท้าย ชนัญญาอยู่กับสมศรีแล้ว ใครจะเป็นคนสุดท้ายเอ่ย ชนัญญาอยู่กับใครบ้างคะ
อยู่กับสมศรีแล้วก็สมรค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่3นะคะ จะเป็นภาคภูมิ พรพันธ์ แล้วก็ทัศนกนะคะ
ค่ะ
งั้น เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายกิจกรรมให้ฟังนะคะ ว่าคุณครูจะให้นักเรียนทำอะไร รายละเอียดกิจกรรม นะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม สร้างรูปเรขาคณิตที่กำหนดนะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ ก็คือเราจะเอารูปเรขาคณิตที่คุณครูกำหนดเนี่ยมาต่อเป็นรูปต่างๆแบบนี้ค่ะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย นักเรียนมาเป็นรูปอะไร
รูปคนค่ะ คนวิ่งค่ะ
คนวิ่ง แล้วรูปนี้รูปอะไรคะ
กระต่ายหรือเปล่า
กระต่าย
กระต่ายแล้วรูปนี้รูปอะไรเอ่ย
ปลาค่ะ
เดี๋ยวนักเรียนต้องต่อแบบนี้นะคะต่อให้ได้รูปภาพขึ้นมานะคะเดี๋ยวคุณครูมาดูกันซิว่า มีอะไรกันบ้าง คุณครูกำหนดรูปเรขาคณิตทั้งหมด7รูปนะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเอาไปต่อเป็นรูปภาพกันนะคะตามจินตนาการของตัวเองเลยนะกลุ่มที่1นะคะจะได้รูปอะไรบ้างเนี่ยไหนใครอยู่กลุ่มที่1ใครอยู่กลุ่มที่1คะ
ค่ะ
หนูนะคะไหนลองนับดูซิอันนี้รูปสามเหลี่ยมหรือเปล่าเนาะสามเหลี่ยมมีกี่รูปคะ
สามเหลี่ยมมีอยู่ห้ารูปค่ะครู
แล้วอีก2รูปนี้คือรูปอะไรคะ
มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มีสองรูปค่ะ
ค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็ไปต่อมานะให้มันเป็นรูปทรงนะคะแล้วก็กลุ่มที่2กลุ่มของใครคะ
กลุ่มหนูค่ะ
ไหนดูซิมีรูปอะไรบ้างไหนลองอธิบายครูฟังซิ
มีรูปสี่เหลี่ยมสองรูปค่ะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมห้ารูปค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะคะกลุ่มที่3กลุ่มของใครคะ
กลุ่มหนูค่ะ
มีรูปอะไรบ้างเอ่ย
มีรูปสามเหลี่ยมอยู่ห้ารูปค่ะ แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมอยู่สองรูปค่ะ
นักเรียนจะเห็นนะคะว่าครูเนี่ยแบ่งรูปสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมให้นักเรียนทุกกลุ่มเท่าๆกันเลยนะคะแต่ว่าขนาดมันไม่เท่ากันนะคะงั้นเดี๋ยวครูจะให้เวลานะคะนักเรียนเนี่ย ไปประกอบรูปภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปขึ้นมา1รูปตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปภาพ รูปภาพที่ครูแบ่งไว้นะคะให้ในไลน์ ครูส่งไปแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนก็ไปทำมานะคะแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้ครูนะคะ งั้นระหว่างนี้เราไปฟังเพลงกันดีกว่าเนาะ เพลงที่คุณครูเตรียมไว้เนี่ยคือเพลงรูปทรงอยู่รอบตัว
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
พระจันทร์ลูกบอลล้อรถที่วิ่งและสิ่งจังดาวคือวงกลมทราลาลาลา
กล่องพิซซ่าวัฟเฟิลแล้วก็แผ่น ขนมปัง
เราสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัสทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
ว่าปาร์ตี้แซนด์วิชและเรือใบลอยลำเพลินเนิ่นนานเราคือรูปสามเหลี่ยมทราลาลาลา
หนังสือนิทานตัวต่อประตูทุกบานเราสี่เหลี่ยมรูปพื้นผ้าทราลาลาลา
พบเจอได้ง่าย รูปทรงนั้นอยู่รอบกายทราลาลาลา
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาพลองุ่นลูกโป่งฮัมตีดัมตีมีหัวไข่เราคือวงรีทราลาลาลา
ไปจราจรเว้าบรรดาอัญมณีนี่ไงเราคือข้าวหลามตัด
ทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
เจ้าปลาดาวแล้วก็ดวงดาวแวววาวนะเราคือรูปดาวทราลาลาลา
คุกกี้ใบพอรูปทรงแทนคำเรารักเธอเราคือหัวใจทราลาลาลา
รอบกายเรานั้นถ้าพอลองมองดูไป เราจะชอบรูปทรงนานา
หาคำว่าพิงฟอง
นักเรียนทำเสร็จกันหรือยังคะ ไหนดูซิ ว้า
เสร็จ
วทำเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
เก่งมากค่ะทำเสร็จกันแล้วไหนคุณครูขอดูหน่อยนะคะ ส่งมาคนแรกเลย กลุ่มที่สองค่ะ น้องไอซ์อันนี้รูปอะไรคะ
รูปปลาค่ะคุณครู
ไหนหัวมันสีอะไรเนี่ย
หัวสีเขียวค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ
อืมปลาน่ารักเลยนะคะเนี่ย แล้วปลาอยู่ในไหนคะ
ปลาอยู่ในน้ำ
บินอยู่บนอากาศแน่เลยครูว่า ใช่หรือเปล่าปลาบินอยู่บนอากาศหรือเปล่า
ไม่ใช่ปลาอยู่ในน้ำค่ะคุณครู
อืมอ่ะมาต่อไปกลุ่มที่สองนะคะเอ้ยไม่ใช่กลุ่มที่สามกลุ่มที่สามกลุ่มของใครคะ
กลุ่มหนูค่ะ
หนูตอบเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปบ้านค่ะ
ไหนอธิบายให้ครูฟังหน่อยซิมันเป็นบ้านยังไงเอ่ย
มีหลังคาคือสามเหลี่ยมสองรูปค่ะ คือสีแดงแล้วก็สีฟ้าค่ะ
อืม น่ารักเชียวเป็นบ้านน่ารักเนี่ยนะคะเนี่ย โอเค
ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายนะคะกลุ่มที่หนึ่งอันนี้เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปเครื่องบินค่ะครู
เอาแล้วนี่ลักษณะเป็นยังไงไหนปีกมันอยู่ตรงไหนปีกสีเขียวหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะครูปีกมันเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็สีม่วงค่ะ
ว้าวเก่งมากเลยนะคะนักเรียนคุณครูปรบมือให้เลยนะคะ หลังจากเราเนี่ยได้ลองทำกิจกรรมแล้วนักเรียนรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะคุณครู
สนุกมากเลยค่ะครู
สนุกมากเลยค่ะ
อืมวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้รูปทรงอะไรบ้างเอ่ยครูสอนรูปอะไรไปบ้าง
รูปสี่เหลี่ยม
ค่ะ
มีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมมีรูปอะไรอีก
วงกลมค่ะ
วงรีค่ะ
วงกลม วงรี วันนี้คุณครูนะคะคุณครูจะสรุปให้ฟังเนาะคุณครูเนี่ยสอนไปทั้งหมด6รูปก็จะมีรูปตามที่นักเรียนบอกมาเลยก็คือจะเป็นวงกลมวงรีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมแล้วก็หกเหลี่ยมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็ให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมก็คือฉันคือใครใช่ไหมนักเรียนก็จะได้รู้ว่า รูปแต่ละรูปเนี่ยเขามีลักษณะการ ลักษณะเป็นยังไงคุณครูก็ให้เล่นเกมกันไปเนาะแล้วก็อีกเกมหนึ่งที่เราเล่นกันไปเนี่ยก็คือเป็นเกมอะไรนะชื่ออะไรนะนักเรียน ที่เพิ่งต่อรูปไป
แทนแกรม
แคมเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะแทนแกรมสนุกไหมเล่นแทนแกรม
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
แล้วก็ วันนี้คุณครูก็สอนเสร็จแล้วแต่ว่าคุณครูมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะเรื่องรูปเลขาคณิต นักเรียนก็เอามาส่งคุณครูในคาบหน้าเนาะเดี๋ยวคุณครูส่งไฟล์ให้นะคะแบบฝึกหัดเรื่องรูปเลขาคณิต
ยากไหมคะคุณครู
ไม่ยากค่ะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังเนาะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2หน้าแบบฝึกหัดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการโยงเส้นภาพให้ตรงกับรูปทรงก็คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น รูปร่างต่างๆที่เป็นเส้นนะคะ ก็คือที่คุณครูสอนไปนั่นแหละ ก็เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะไรแบบนี้ แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นรูปทรงที่มีอยู่จริงค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเป็นสิ่งของต่างๆที่เป็นลักษณะต่างๆ เป็นรูปทรงต่างๆ เห็นไหม มีแตงโม โดนัท ขนมปังอะไรแบบนี้เนาะ คุณครูเนี่ยมีจุดอยู่ให้นักเรียนนะคะ โยงจากจุดนี้จากจุดฝั่งซ้ายไปยังจุดฝั่งขวานะคะ ก็โยงไปนักเรียนคิดว่า เรามาลองเล่นกันดูเนาะฝั่งซ้ายนี่เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูป
สามเหลี่ยมค่ะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค่ะครู
สามเหลี่ยมนักเรียนคิดว่ารูปฝั่งขวาไหนเหมาะกับเป็นรูปสามเหลี่ยมเอ่ย รูปเบสบอลหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะรูปแตงโมค่ะ
ไม่ใช่ เป็นรูปแตงโมค่ะ
รูปแตงโม แสดงว่า นักเรียนต้องการจะโยงรูปนี้มารูปนี้เนาะนักเรียนก็ลากจากจุดนี้นะคะ ไปยังจุดนี้ ทำมาให้ครูด้วยนะคะนี่คือแบบฝึกหัดที่1แล้วแบบฝึกหัดที่2คุณครูให้นักเรียนนะคะระบายสี นักเรียนมีสีกันใช่ไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
ทัศนกชอบสีอะไรคะ
ชอบสีเขียวค่ะ
แล้วกันตพรชอบสีอะไรเอ่ย
สีชมพูค่ะ
ชนัญญาชอบสีอะไร
สีม่วงค่ะ
นักเรียนก็เอาสีที่นักเรียนชอบนะคะ มาระบายอยู่ฝั่งนี้ แล้วจะระบายยังไงคุณครูยังไม่สอนเลยก็คือคุณครูเนี่ยจะกำหนดฝั่งซ้ายนะคะ เป็นคำพูดเนาะ เรามาเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูรูปหนึ่งนะคะ อันนี้คืออ่านว่ายังไงคะรูปอะไรเอ่ย
รูปวงกลมค่ะ
รูปวงกลมค่ะ
อันนี้เป็น ภาษาเขียนก็คือครูเขียนไว้ว่ารูปวงกลม ดังนั้นฝั่งขวาก็ต้องเป็นรูปวงกลมเหมือนกันเนาะอันนี้รูปวงกลมไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วรูปนี้เป็นรูปวงกลมไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะรูปสี่เหลี่ยม
ใช่ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ
เอาแล้วนี่ค่ะรูปใช่รูปวงกลมหรือเปล่า
ไม่
สามเหลี่ยมค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะแล้วนี้รูปวงกลมหรือเปล่า
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ารูปฝั่งขวาเนี่ยมีรูปวงกลมอยู่ทั้งหมดกี่รูปเอ่ย
สอง
สอง
รูปค่ะ
รูป
รูปค่ะ
มีรูปวงกลมอยู่2รูป งั้นเราก็ต้องระบายสีรูปวงกลม2รูปนี้นะคะ หนูก็เอาสีที่หนูชอบนะคะ ระบายลงไปเนาะ แล้วก็ส่งมาเป็นการบ้านนะคะ ส่งมาในไลน์เหมือนที่ส่งให้คุณครูทุกวันนะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ มีนักเรียนคนไหนสงสัยอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจอกันคาบหน้านะคะ แล้วก็ส่งให้ครูด้วยนะ
ค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมาก สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน ดีมากเก่งมาก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ